ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่หกเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก่อนอื่นเริ่มมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กระตกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเดนมาร์กเจอกับสวีเดนนะครับผมได้ตรงให้ต่อเดนมาร์กไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับในระยะเพิ่มไปหนึ่งราคานะครับได้ต่อราคาครึ่งควบไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเดนมาร์กเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลเต็งตัวอื่นอีกหลายตัวที่ผมให้เป็นทางในกลุ่มก็บวกมาทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งไปทั้งหมดสี่ตัวนะครับกินเต็มเลยบวกมาทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลโลโซนแอฟริกานะครับเป็นคู่ระหว่างมาลีเจอกับกาน่านะครับมาลีอยู่อันดับที่สี่สิบสี่ของโลกนะครับส่วนกาน่าอยู่อันดับที่หกสิบแปดของโลกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่ามาลีเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างมาลีสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับสิบสี่นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนนัดล่าสุดเอาชนะไนจีเรียไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างกาน่าสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับเจ็ดนัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับเล่นนัดล่าสุดเสมอกับยูกันดาไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับฟอร์มรวมดูแย่เลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างมาลีจะไม่ระบบสาม หก หนึ่งนะครับตัวหลักๆก็จะมีอามาดูไอดาร่าอีบิสโซมาและก็อีไบอีมาซิโซโกนะครับส่วนทีมเยือนอย่างกาน่าจะไม่ระบบสี่ ห้า หนึ่งนะครับนำทัพมาโดยมูฮัมเหม็ดโคดูสอันตัวเซเมนโยและก็อียากิวิลเลียมนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมาลีเปิดราคามาต่อครึ่งเม็ดนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างกาน่ามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เต็มที่น่าจะจบด้วยผลเสมอไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้รองกาน่าไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้รองกาน่าไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ